เจ้าสัวทุกคนมีซินแส แล้วคุณล่ะมีหรือยัง สวัสดีครับ ผมเอ อริยพลจาก Galaxy Consult ถอดรหัสบาร์โค้ดชีวิตครับ วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกเพื่อนๆครับ ผมได้ออกแบบระบบที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิต เอาไว้สำหรับไลน์แจ้งเตือนสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆทุกคนครับ เมื่อมีดาวในจักรวาลเคลื่อนย้าย มีพลังงานเปลี่ยนแปลง ส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตคุณ คุณจะสามารถรู้ได้ทันทีแบบเฉพาะเจาะจง ที่สำคัญระบบนี้นะครับ คุณจะเอาไว้ใช้วางแผนป้องกันตั้งรับ และลุยกับชีวิตคุณได้อย่างเต็มที่ โดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะทำอะไรผิดพลาด มันเป็นระบบที่ทำให้คุณมีสติใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทครับ ข่าวดีที่สองคือคุณสามารถใช้ฟรี สามสิบ วันครับ เมื่อครบแล้วคุณจะตัดสินใจได้ว่าควรใช้ต่อหรือไม่ใช้ดี ง่ายๆครับ เพียงแค่ขอรหัสเชิญกับคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณดู หรือ inbox มาภายใต้คลิปนี้ครับ แล้วคุณก็จะได้ใช้ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตฟรีครับ รู้ก่อนดีกว่ารู้งี้ เพราะรู้งี้ทีไรสายไปแล้วทุกที คุณว่าจริงไหมครับ